วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารื้อเครื่อง Honda Accord Gen 8 กัน รหัสเครื่องยนต์ K24Z นะครับ ก็จะอยู่ใน Honda Accord ตั้งแต่ปี 2008 ถึงปี 2012 เครื่องตัวนี้ลูกค้าหน้าร้านเขาเอามาขายนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อดูกันดีกว่าว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรมา แล้วก็มีวิธีการรื้อยังไง ไปดูกันเลย อย่างแรกผมก็เริ่มรื้ออุปกรณ์รอบข้างก่อนเลย ผมก็เริ่มรื้อท่อไอดีออกก่อน แล้วก็มารื้อพวกตัวตั้งสายพานตัวดันสายพานนะครับ เวลาถอดเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแผงแบบนี้เลยนะรุ่นนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเอาท่อไอดีที่เป็นปีเนียมเนี่ยออกมาได้นะครับ ตรงท่อไอดีก็จะมีหัวฉีดติดมาด้วย หลังจากนั้นผมก็มาถอดไดสตาร์ทนะครับ ผมก็ต่อดัมต่อให้ยาวแบบนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าบนรถเนี่ยเขาจะถอดกันยังไงนะ เสร็จแล้วก็มาถอดแช่งท้ายเครื่องนะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์17จีบเนี่ยยิงไปได้เลย ก็พวกแช่งพวกนี้เนี่ยมันจะแน่นนะครับ แนะนำให้ใช้ค้อนเนี่ยตีหัวไปแรงๆก่อนนะครับ มันถึงจะออกง่าย เสร็จแล้วผมก็ทำการถอดคอยหัวเทียนนะครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์วออก สภาพภายในก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เสร็จแล้วผมก็มายิงน็อตมูเล่หน้าเครื่องนะครับ ก็น็อตพวกนี้เนี่ยมันจะแน่นมากๆ ผมต้องใช้บล็อกลมตัวใหญ่เนี่ยยิงเลยนะครับ บล็อกไฟฟ้าเนี่ยยิงออกไม่ไหว หลังจากนั้นก็มาถอด VVTi ที่อยู่หน้าเครื่อง แล้วก็ถอดพวกฝาครอบโซ่ราวลิ้นนะครับ พอถอดน็อตออกหมดแล้วแล้วก็งัดฝาหน้าออกมาได้เลย แล้วก็จะเจอพวกโซ่ราวลิ้นรางโซ่ตัวดันโซ่นะครับ พวกโซ่ราวลิ้นเนี่ยมันก็จะมี mark ของมันอยู่นะ ถ้าเกิดเราใส่ไม่ถูกเนี่ยเครื่องก็จะสตาร์ทไม่ติด ดีไม่ดีเครื่องอาจจะพังได้เลยนะครับ ต่อมาผมจะทำการเปิดฝาสูบนะครับ ผมก็ต้องยิงพวกชุดเพลาลิ้นออกก่อน ก็พวกชุดเพลาลิ้นรุ่นนี้เนี่ยเวลาเราถอดเนี่ยพวกแคมไอดีไอเสียแล้วก็พวกกระเดื่องเนี่ยมันก็จะยกออกมาทั้งชุดแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับน็อตฝาสูบนะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์14จีบเนี่ยยิงเข้าไปได้เลย มีน็อตทั้งหมด 10 ตัว ก็เครื่องตระกูล Honda เนี่ยข้อเสียของเขาก็คืออะไหล่เนี่ยใช้กันไม่ได้เลยนะครับ ก็เครื่องตัวนี้เนี่ย K24Z เนี่ยอะไหล่ก็ใช้กับเครื่อง K20A K24A ไม่ได้เลยนะครับ ถึงเครื่องจะหน้าตาเหมือนกัน หรือว่ารหัสคล้ายๆกันแต่อะไหล่ใช้แทนกันไม่ได้เลยสักอย่าง ก็สรุปนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยเสื้อสูบยังสวยอยู่ฝาสูบก็ยังสวย ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรกันแน่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดก้นแข็งหรือว่าก้นอ่างนั่นเอง เพื่อจะดูว่าสภาพภายในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง พอถอดก้นอ่างออกมาก็เจอสีน้ำมันเครื่องเนี่ยก็เริ่มแปลกๆแล้วนะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นเพลา balance นะครับ แล้วก็เป็นตัวปั้นน้ำมันเครื่องด้วย ต่อมาผมก็ทำการถอดประกับอกออกนะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์ 14 เนี่ยยิงเข้าไปได้เลย ก็ Honda เนี่ยประกับอกเขาก็จะติดกันเป็นแผงแบบนี้เลยนะครับ พอเรายิงประกับอกเบอร์ 14 ออกเสร็จแล้วให้เรายิงน็อตเบอร์ 12 ที่อยู่ข้างนอกออกให้หมดด้วยนะครับ พอเรายิงน็อตออกหมดแล้วเนี่ยเราก็งัดประกับอกขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมไม่รู้จะเรียกว่าประกับอกหรือว่าก้นอ่างชั้นในดี ต่อมาก็ทำการยิงประกับก้านออกนะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์ 14 เป็นหัวจีบนะครับ หรือว่าเป็นหัวรูปดาวอ่ะ ยิงประกับก้านออกมีทั้งหมด 4 ก้าน หลังจากนั้นก็ทำการเอาประกับก้านออกให้หมดเลย แล้วก็ดึงข้อเหวี่ยงขึ้นมา ตอนนี้ก็รู้สาเหตุที่เครื่องพังแล้วนะครับ ประกับก้านเนี่ยเป็นรอยนะครับ ก็กินข้อเหวี่ยงไปลึกเลย อันนี้ก็สภาพชาร์ปก้านนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาประกับก้านเนี่ยคาเข้าไปที่ก้านเลยนะครับ เพราะว่าเวลาตอนตีออกเนี่ยก้านจะได้ไม่เป็นรอย แล้วประกับก้านกับก้านสูบเนี่ยต้องเบอร์เดียวกันนะครับ ห้ามสลับกันเด็ดขาด หลังจากนั้นก็ตีลูกกับก้านออกมาพร้อมกัน ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการรื้อเครื่อง Honda Accord K24 Z2 ถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรชิ้นไหนสามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลย